บทเรียนแห่งการตื่นรู้ คุณต้องเริ่มเรียนรู้วิธีการหายใจใหม่ตั้งแต่วันนี้เลยครับ ถ้าขืนยังหายใจทิ้งหายใจขว้างแบบนี้ มีหวังได้ไปนอนตายอนาถอยอยู่ข้างถนนแน่ กลางโรงฝึกมวยและศิลปะป้องกันตัววิถีเที่ยงธรรม ที่ตั้งอยู่ในตรอกอันเงียบสงบย่านภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยกลิ่นเหงื่อและความร้อนระอุ ผู้พันรัน หรือที่ตอนนี้ทุกคนเรียกว่า ครูรัน เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ทว่ากังวานก้องฝ่าเสียงเพลงฝึกซ้อม และเสียงหอบหายใจของเหล่านักเรียนเข้าไปถึงหู คู่ต่อสู้ของเขาคือชายร่างยักษ์ที่เพิ่งเดินเข้ามาขอท้าสปาริงด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม แต่กลับลงไปนอนแผ่หลาอยู่บนพื้นภายในเวลาไม่ถึงสามนาที ชายคนนั้นพยายามสูดลมหายใจเข้าปอดอย่างเอาเป็นเอาตาย ในขณะที่รันก้มมองเขาด้วยสายตาที่เย็นชา ผมสีดำสนิทของเธอถูกรวบตึงเป็นหางม้าอย่างเป็นระเบียบ สวมชุดออกกำลังกายสีดำทะมัดทะแมง ที่ขับเน้นรูปร่างคล่องแคล่วราวกับเสือดำ รันเป็นผู้หญิงที่มีใบหน้าอ่อนกว่าวัย สามสิบสอง ปีของเธอมาก แต่แววตาของเธอนั้นลึกซึ้ง และมีความกดดันที่ยากจะอธิบาย ผมไม่ได้หักซี่โครงคุณหรอกนะ ไม่ต้องห่วง แต่จำไว้ว่าถ้าจังหวะหายใจล้วน ศูนย์ถ่วงก็เสีย และถ้าศูนย์ถ่วงเสีย ทุกอย่างก็จบ เธอทิ้งคำพูดเย็นชาไว้ก่อนจะพยักหน้า ส่งสัญญาณให้เหล่านักเรียนคนอื่นเป็นสัญญาณจบชั่วโมงเรียน ทุกคนคำนับให้กันและคำนับให้ครูรันอย่างพร้อมเพรียงก่อนจะแยกย้าย วิถีเที่ยงธรรมไม่ใช่แค่ยิมออกกำลังกายทั่วไป แต่มันเป็นที่สอนศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวที่รันประยุกต์มาจากวิชาการต่อสู้ในกองทัพที่เธอมือหนึ่ง ผสมผสานกับเทคนิคการเอาตัวรอดในสถานการณ์จริง นักเรียนส่วนใหญ่เป็นอดีตทหารตำรวจหรือผู้ที่ประกอบอาชีพเสี่ยงอันตรายที่เลื่อมใสในชื่อเสียงของเธอ ครูสุดยอดจริงๆครับ หมอนั่นเห็นว่าเป็นนักมวยมีชื่อจากยิมอื่นเลยนะนั่น นักเรียนรุ่นใหญ่คนหนึ่งทักขึ้นขณะเดินไปห้องแต่งตัว รันยิ้มที่มุมปากเพียงเล็กน้อย ฝีมือเขามีครับ แต่ความผยองมันใหญ่กว่าฝีมือ คนแบบนี้ถ้าไม่เจ็บหนักสักครั้งก็ไม่จำ ให้เขาแพ้ที่นี่ถือเป็นยาดีสำหรับเขาแล้ว นั่นคือความภูมิใจของเธอ เธอไม่ได้สอนแค่ท่าทาง แต่สอนปรัชญาการเอาชีวิตรอด นี่คือตัวตนในปัจจุบันของพันโทหญิงรันชิดา อดีตนายทหารหญิงที่อายุน้อยที่สุดในหน่วยรบพิเศษ และครูฝึกการต่อสู้มือฉกาจระดับตำนาน เมื่อทุกคนกลับไปหมด รันถูพื้นยิมที่เต็มไปด้วยคราบเหงื่อเพียงลำพัง เป็นเวลาสองปีแล้วที่เธอละทิ้งสมรภูมิเลือดมาสร้างรากฐานที่นี่ ตอนนี้เธอคุ้นเคยกับชุดวอร์มมากกว่าเครื่องแบบทหาร และคุ้นมือกับดาบไม้มากกว่าปืนพก ในวันว่างเธอมักไปช่วยงานที่มูลนิธิสุนัขจรจัด หรือนำอาหารไปส่งให้ผู้สูงอายุที่อยู่ลำพัง ในชุมชนเธอพยายามใช้ชีวิตที่สงบสุขเพื่อชดเชยอดีตอันโหดร้าย ทว่าความเงียบสงบถูกทำลายลงด้วยเสียงโทรศัพท์ที่แผดจ้า ชื่อบนหน้าจอคือวิน น้องชายเพียงคนเดียวของเธอ ใบหน้าที่เคยเฉยเมยกลับผลิยิ้มอบอุ่นขึ้นมาทันที วินคือคนเดียวในโลกที่ทำให้เธอวางอาวุธในใจลงได้ ว่าไงเจ้าตัวแสบ โทรมาจะให้เลี้ยงข้าวเย็นละสิ รันรับสายด้วยเสียงใส แต่เสียงที่ตอบกลับมาไม่ใช่เสียงน้องชาย ขอสายญาติของคุณวรวินทร์ครับ นี่จากห้องฉุกเฉิน โรงพยาบาลศิริราชนะครับ หัวใจของรันหล่นวูบ มือแทบจะทำโทรศัพท์ร่วงค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ คนไข้ถูกทำร้ายร่างกายอาการสาหัสครับ รบกวนญาติรีบมาด่วนเลยครับ คำว่าทำร้ายร่างกายและห้องฉุกเฉิน ฝังลึกเข้าไปในสมองราวกับลิ่มตอก ความอบอุ่นในดวงตาของรันอันตรธานหายไปในพริบตา แทนที่ด้วยความเย็นเยียบสยดสยอง เหมือนตอนที่เธอกำลังเล็งเป้าสังหารกลางสนามรบ รันจำไม่ได้ว่าขับรถจากภาษีเจริญไปศิริราชได้อย่างไร ในสายตาที่พร่ามัวมีเพียงแสงไฟสีแดงสลับเขียว และเสียงหัวเราะของน้องชายตอนเด็กๆ ที่ดังก้องอยู่ในหูแทนเสียงแตร เมื่อถึงห้องฉุกเฉิน ภาพที่เห็นตรงหน้าคือฝันร้ายวิน ใบหน้าของน้องชายบวมช้ำจนจำแทบไม่ได้ แขนข้างหนึ่งเข้าเฝือก ปากแตกจนเลือดเกรอะกรังบนเตียงข้างๆ มีฟ้า แฟนสาวของวินนั่งร้องไห้ด้วยใบหน้าซีดเผือด เธอเองก็มีรอยเขี้ยวช้ำบนหน้าอย่างเห็นได้ชัด พะ พี่รัน วินพยายามลืมตาขึ้นเรียกพี่สาว รันใช้มือที่สั่นเทาลูบแก้มที่บวมช้ำของน้องชาย ความโกรธแค้นเย็นเหยียบแล่นพล่านจากกระดูกสันหลังขึ้นไปถึงสมอง ใครทำไอ้สารเลวตัวไหนทำน้องพี่ น้ำเสียงของเธอเย็นจัดจนคนรอบข้างสัมผัสได้ถึงรังสีอำมหิต ฟ้าสะอื้นพลางเล่าเรื่องราว พี่รันคะ เฮ้อ คือเถ้าแก่ร้านอาหารที่เราไปกินประจำถูก พวกนักเลงมารีดไถเงิน วินเขาเห็นแล้วทนไม่ได้เลยเข้าไปห้าม พวกมันตัวใหญ่มาก พังร้านแล้วรุมตีเถ้าแก่ วินเลยบอกว่าจะแจ้งตำรวจ พวกมันเลยหันมารุมตีเราสองคนแทนค่ะ รันยนตาคม กริบดุดใบมีด พอจะรู้ชื่อพวกมัน หรือรู้ไหมว่าเป็นพวกไหน หนู หนูกลัวมาก แต่ได้ยินคนหนึ่งเรียกหัวหน้ามันว่า เฮียเซก เห็นพูดว่ามาจากพวกพระรามสามค่ะ เฮียเสกพระรามสาม สองคำนี้ถูกสลักลงในหัวใจของรัน เธอสางผมน้องชายที่หมดสติไปอีกรอบ ด้วยความอ่อนโยนก่อนจะลุกขึ้นยืน แล้วกุมไหล่ฟ้าไว้แน่น ไม่ต้องห่วงนะฟ้า ดูแลวินให้ดี พี่แจ้งตำรวจเอง น้ำเสียงของเธอสงบนิ่งอย่างน่าประหลาด แต่ฟ้ามองเห็นเปลวไฟสีดำที่ลุกโชนอยู่ในส่วนลึกของดวงตารัน รันเดินออกมาที่ระเบียงโรงพยาบาล ลมเย็นยามค่ำคืนไม่ได้ช่วยให้ความร้อนในใจลดลงเลย ตำรวจ แจ้งไปก็คงทำตามขั้นตอน แต่นั่นมันไม่พอ กฎหมายอาจจะอยู่ไกล แต่หมัดมันอยู่ใกล้ และไอ้พวกที่เหยียบย่ำชีวิตน้องชาย เธอต้องชดใช้ด้วยวิธีอื่นที่ไม่ใช่แค่หน้ากระดาษกฎหมาย เธอกดโทรศัพท์หาเบอร์ที่คุ้นเคย เป็นรุ่นน้องที่เคยร่วมเป็นร่วมตายในกองทัพ ซึ่งตอนนี้ทำงานอยู่ที่หน่วยสืบสวนกลาง ว่าไงครับพี่รัน บาสช่วยพี่หน่อย ไปสืบมาทีว่านักเลงที่ชื่อเฮียเสกคุมถิ่นพระรามสามเป็นใคร อยู่ที่ไหนเดี๋ยวนี้เลย ปลายสายสัมผัสได้ถึงกลิ่นคาวเลือดในน้ำเสียง รับทราบครับพี่ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แต่ผมจะรีบจัดการให้ครับ รันมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกหน้าต่างที่เย็นเฉียบ ตรงนั้นไม่มีครูฝึกยิมที่ใจดีอีกต่อไป มีเพียงเงาของเพชฌฆาตจากหน่วยรบพิเศษที่กำลังกระหายการล่า แกต้องชดใช้ที่แตะต้องน้องฉัน เธอหมัดแน่นจนข้อนิ้วส่งเสียงดังกรอบ หัวใจที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าเริ่มเต้นระรัว ไม่ใช่การเต้นเพื่อสันติสุข แต่เป็นการเต้นเพื่อการพิพากษา เวลาห้าทุ่ม ย่านพระรามสามที่เคยเต็มไปด้วยแสงสีของกรุงเทพ กลับมีความมืดมิดซ่อนตัวอยู่ตามซอกตึกเก่า กลิ่นน้ำมันเครื่องและเศษเหล็กโชยมาจากอู่ซ่อมรถแถวนั้น รันในชุดวอร์มสีดำ สนิทซุ่มตัวอยู่บนดาดฟ้าตึกข้างๆ พี่ครับ เจอตัวแล้ว บาสส่งข้อมูลมา เสกสรรหรือเฮียเสก หัวหน้าแก๊งพระรามสาม เริ่มมาจากทวงหนี้นอกระบบตอนนี้ ขยายไปทำบ่อนพนันออนไลน์กับร้านเหลาบังหน้า ช่วงนี้กำลังบุกข่มขู่พวกร้านค้าเล็กๆ เพื่อเก็บค่าคุ้มครอง แหล่งกบดานมันอยู่ที่โกดังร้างหลังอู่รถทัวร์เป็นตึกสีเทาสามชั้นครับ บาสถามด้วยความกังวลพี่ คงไม่ได้จะลุยคนเดียวใช่ไหมเดี๋ยวผมจัดทีมไป ขอบใจมากบาส แต่ไม่ต้อง นี่ไม่ใช่เรื่องที่ตำรวจจะแก้ได้ พี่เป็นแค่ชาวบ้าน พี่ไม่ข้ามเส้นกฎหมายหรอก รันโกหกคำโต เธอตั้งใจจะข้ามเส้นที่กฎหมายขีดไว้ แต่ข้ามไปอยู่ในเส้นกฎของตัวเธอเอง ตรงหน้าเธอคือตึกสีเทาที่มีแสงไฟสลัวลอดออกมา มีกล้องวงจรปิดและลูกน้องตัวใหญ่สองคนยืนสูบบุหรี่อยู่หน้าประตู รันเฝ้าสังเกตอย่างนิ่งสนิท การแทรกซึมเริ่มจากการวิเคราะห์จำนวนศัตรู เส้นทาง อาวุธภูมิประเทศ ในหัวเธอมีแผนที่ยุทธการเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ข้างล่างสองคน ข้างบนน่าจะมีอีกอย่างน้อยสิบ พวกมันกำลังประมาท คิดว่าในถิ่นตัวเองจะไม่มีใครกล้าแหยม การบุกทางตรงคือความโง่เขลา รันเคลื่อนที่เงียบเชียบราวกับแมว ข้ามไปยังจุดอับสายตาหลังตึกที่มีถังขยะและกองเศษเหล็ก เธอเห็นหน้าต่างห้องน้ำชั้นสองที่ไม่ได้ติดเหล็กดัด เธอปีนท่อก๊าซขึ้นไปอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบ เหมือนที่เคยฝึกในหน่วยรบพิเศษ หน้าต่างเปิดออกอย่างง่ายดาย รันแทรกตัวเข้าไปในห้องน้ำแล้วเงี่ยหูฟัง เสียงหัวเราะ เสียงไพ่กระแทกโต๊ะ และคำหยาบคายดังก้องมาจากโถงทางเดิน เธอค่อยๆเปิดประตูออก แผนคือการลอบโจมตีทีละคน ไม่นานนักชายคนหนึ่งเดินผิวปากตรงมาที่ห้องน้ำ รันพุ่งออกมาจากเงามืด ล็อกคอจากด้านหลังและปิดปากแน่นเพียงเสี้ยววินาที ชายคนนั้นพยายามดิ้นแต่แรงบีบดุจคีมเหล็กทำให้เขาหมดแรง รันกระซิบข้างหู เฮียเสกอยู่ไหน ชายคนนั้นตาเหลือกด้วยความกลัว ชะ ชั้นสามห้องทำงานครับ ทันทีที่ได้คำตอบ รันกดจุดประสาทที่ต้นคอจนเขาสลบเหมือดแล้วลากไปซ่อนในตู้เก็บของ เหยื่อรายที่สองและสามปรากฏตัวตามมา รันใช้ความมืดและจังหวะทีเผลอจัดการพวกมันอย่างเด็ดขาด และไร้ความปราณี เธอเตะขวดโซดาที่พื้นพุ่งไปโดนหน้าผากลูกน้องคนหนึ่งจนล้มตึง อีกสองคนที่เหลือชักมีดพับออกมา แต่สำหรับรัน มีดพวกนั้นเหมือนของเล่นเด็ก ใช้มีดแบบนั้นเหรอ มา เดี๋ยวสอนให้ดูว่าเขาใช้กันยังไง รันพุ่งเข้าหา หักข้อมือและบิดข้อศอกจนได้ยินเสียงกระดูกกลั่นดัง กรอบ เสียงกรีดร้องถูกกลืนหายไปในความมืด ชั้นสองถูกกวาดล้างในเวลาไม่กี่นาที ผืนเต็มไปด้วยเหล่านักเลงที่นอนโอดครวญด้วยความหวาดกลัว รันหายใจเข้าออกสม่ำเสมอ นี่ไม่ใช่การต่อสู้ แต่มันคือการเก็บกวาด ชั้นสามคือเป้าหมายหลัก รันเดินขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตหน้าห้องทำงาน มีป้ายเขียนว่าผู้จัดการ เธอได้ยินเสียงข้างในถามอย่างระแวง ใครวะ ข้างล่างเกิดอะไรขึ้น รันไม่ตอบ เธอถอยหลังสองสามก้าวแล้วพุ่งกระแทกประตูด้วย เทคนิคการบุกทำลายที่เรียนมาจากกองทัพ ประตูเหล็กเก่าหลุดกระเด็นออกมาราวกับกระดาษ กลางห้องทำงานที่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์หรูหรา แต่รสนิยมต่ำ ชายวัยกลางคนสวมสูทราคาแพง แต่ท่าทางกักขระยืนตะลึงอยู่ นั่นคือเฮียเสก ข้างกายเขามีชายร่างยักษ์อีกคนที่ยืนกำหมัดแน่น แกเป็นใครวะ เฮียเสกแผดเสียง ฉันเป็นพี่สาวของไอ้วิน เด็กที่พวกแกเพิ่งรุมตีจนปางตายไง รันตอบนิ่งๆ เฮียเสกแสยะยิ้ม อ๋อ พี่สาวไอ้เด็กอวดดีนั่นเอง จะมาแก้แค้นว่างั้น นี่แม่สาวน้อย ที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะ กลับไปตอนนี้ฉันอาจจะไว้ชีวิตรันไม่พูดพร่ำทำเพลง ชายร่างยักษ์ข้างเฮียเสกพุ่งเข้าใส่พร้อมสนับมือ แต่รันโยกตัวหลบเพียงนิดเดียว แล้วสวนหมัดเข้าจุดตายที่ลิ้นปี่ ก่อนจะใช้ท่าล็อกแขนทุ่มชายร่างยักษ์ลงกับโต๊ะกระจก จนแตกละเอียดภายในท่าเดียว เฮียเสกหน้าถอดสีชักมีดพกออกมาขู่ด้วยมือที่สั่นเทายะ อย่าเข้ามานะอีบ้า รู้ไหมฉันลูกน้องใคร ฉันส่งส่วยให้ใคร รันเดินเข้าไปตบหน้าเขาเบาๆ เป็นการหยามเกียรติ จะบอกว่ามีเส้นสายเป็นอัยการหรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่ละสิ กฎข้อที่หนึ่งของการสอน อย่าเผยตอออกมาจนหมด โดยเฉพาะต่อหน้าคนอย่างฉัน เธอจับข้อมือเฮียเสกบิดจนมีดร่วง แล้วทุ่มเขาลงกับพื้น บทเรียนที่สอง หมัดที่แกใช้รังแกคนอ่อนแอสุดท้ายมันจะย้อนกลับมาที่หัวใจแกเอง รันหยิบมีดที่ตกพื้นขึ้นมาจ่อไปที่นิ้วของเฮียเซกที่สั่นระริก น้องชายฉันต้องนอนโรงพยาบาล เพราะแก ความฝันของเด็กคนหนึ่งต้องสะดุด เพราะความเลวของแก เงินซื้อความเจ็บปวดคืนไม่ได้ แต่ร่างกายแกชดใช้ได้ หยุดแค่นั้นแหละ เสียงหนึ่งดังขึ้นที่ประตู รันชะงัก เธอหันไปมองเห็นบาส และทีมตำรวจคอมมานโดบุกเข้ามา บาสมองรันด้วยสายตาที่ทั้งเคารพและลำบากใจ พี่รัน พอเถอะครับ ผมจัดการต่อเอง เฮียเสกร้องลั่น ผู้กอง จับมันมันบุกมาทำร้ายผม รันวางมีดลงแล้วยิ้มเย็น มาช้าไปหน่อยนะบาส บทเรียนเกือบจะจบอยู่แล้ว เธอยอมให้ตำรวจควบคุมตัวแต่โดยดี ทว่าแววตาของเธอไม่มีความเกรงกลัวเลยสักนิด การต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ให้น้องชายเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น และเธอจะตามล่ากระชากหน้ากากทุกคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครใหญ่มาจากไหนก็ตาม ไปบอกเจ้านายแกด้วย รันกระซิบข้างหูเฮียเสกก่อนถูกพาตัวออกไป ว่าบทเรียนที่สามคือ อย่าปล่อยให้หมาป่าที่หิวโหยตามรอยแกเจอ